กลุ่มต่อมากับละครพื้นบ้านเรื่องสังทอง พระสังจะประสบกับชะตากรรมอะไร และรจนาจะเลือกคู่ได้ถูกหรือไม่ ไปติดตามชมกันครับ
โหน พะยะค่ะ มาช่วยทำนายให้เราหน่อยดิทำไมเรามีลูกมาเป็นหอยเนี่ย
น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูนะคะพระองค์
เอ็นดูตรงไหนนี่ ดูดิเนี่ย
ฟังครับฟังครับฟัง
อ๋อเออ
ดวงเมืองของเรากำลังตกอยู่ในอันตรายพะยะค่ะ มันเป็นเหตุการณ์พระศุกร์เศร้าพระเขาแทรก
โอ้โห
มันเป็นตัวกินบ้านกินเมืองพะยะค่ะ
อาเพ
ต้องขับมันออกไปจากเมืองเราพะยะค่ะ
ทหารพะยะค่ะ จับเราทิ้งป่าอย่าให้ข้าเห็นอีก ไป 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 ลุกขึ้น ลุกขึ้นไป หยุด หลังจากที่ องค์หญิงโดนลอบทำร้าย ก็ได้มาเกิดหอยแตกขึ้นมา แตกล่างเลยดิ ของน้องแตกล่าง และเป็นที่น่าอัศจรรย์มากในหอยนั้น มีเงาะป่าอันแสนมีพลัง มีวิทยายุทธ์ล้ำเลิศณบัดนาวก็ได้มีคำสั่งพระราชองค์การจากพระราชาแห่งเมือง อึมจิ ได้รับสั่งให้ ทหารไปเป่าประกาศให้เจ้าชายของแต่ละเมือง เจ้าชายของแต่ละเมืองได้ทราบถึง การ ต่อสู้เพื่อแย่งชิง ไม่ใช่บอยกระดาษแผ่นนั้นหายไปไหน เพื่อแย่งชิง บอย
ยืดไปไหน
กระดาษเมื่อกี้
ป้อง
เพื่อแย่งชิง องค์พระมเหสี เดี๋ยวอ่านอินเดียนะก็คืออันนี้นะอินเดียก็เรียงมาเนี่ย
สงสัยต้อง
แล้วต่อไปก็เป็นเจ้าชายจากนครอินทราราชนคร
ไปครับเว้ยมาหลายฝูงเลยเด้เด้อ ยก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 สาวไอ้ข่อยนี่มึงนี่ข่อยมีทรัพย์สินมีควายมาเป็นฝูงเลย
และคนสุดท้ายที่มาถึงที่งานก็คือเจ้าเงาะป่า และ องค์หญิง ชื่อองค์หญิงอะไรวะ องค์หญิงรจนาก็เดินทางออกมาพอดี อุ้ยพี่งอ หล่อจังเลย ท่านพ่อคะท่านพ่อคะมีแต่ใครไม่รู้อะค่ะท่านพ่อ ท่านพ่อคะท่านพ่อคะ
ข่อยอยากได้เลยเจ้าอยากได้หยังบอกข่อยจัดให้
โอ้ยนี่ไม่เอาท่านพ่อไม่เอาคนนี้ค่ะ
นี่ มีลูกบอลทองเลยนะจ๊ะ
หยุดก่อนหยุดหยุด
อยากได้
พ่อไม่เอาคนนี้ค่ะ ไม่เอา น่ากลัวค่ะใครคะ
พวกเจ้าต้องประลองยุทธกันก่อน เอามาให้ได้เยอะที่สุด
ข่อยได้มาเกือบ20 โตครับกระต่ายล่ะ เกือบหมดป่าล่ะรับรองมันมีผู้ใดหาได้20
ไม่เอาค่ะ
โต
ข้าได้มามากกว่า
เจ้าอย่าเพิ่งมาเว้า
ไหนขอดูของเจ้าสิ
ข่อยยังว่าบ่เสร็จเลย20 โตครับยกมาโอ้มันอยากได้อีหลีเลยนี่จัดมาเลยครับ
อยู่ไหน อยู่ไหนของเจ้าอยู่ไหน
ท่านพ่อค่ะ
จัดมา
ข้าได้มามากกว่า
ไหนขอดูของเจ้าง้อสิโอ้
ข้าได้มามากกว่าลองดู
อุ้ยพี่ง้อเก่งจังเลยค่ะพี่ง้อค่ะ
ลูกทำไม
พี่ง้อค่ะเก่งจังเลยค่ะ
ตัดสินแล้ว
โอ้ยค่ะ
บ่ได้ยังมาตัดสินผมต้องเป็นของข่อยได้นี่เด้อ
โอ้ย ท่านพ่อไม่ชอบอ่ะท่านพ่อใครไม่รู้อะค่ะ
หยุด
คนนี้ค่ะท่านพ่อ
หยุด เจ้าง้อหยุดก่อน งั้นข้าตัดสินเลยแล้วกันนะ เจ้าง้อได้
ยกให้เขาเนี่ยยกให้เขาเนี่ย
หยุด
โอ้ยเงียบเงียบพอดีจ้ะ ลุ้นก็ลุ้นเหมือนกันนะจ๊ะ
เจ้าง้อได้เยอะที่สุด ฉะนั้น ลูกลุกขึ้นสิ
โอ้ยค่ะ
ลุกขึ้นสิลูก
อุ้ยพี่ง้อค่ะ โอ้ยพี่ง้อเก่งที่สุดเลยค่ะ
และแล้ว
จ้า
องค์หญิง กับเจ้าเงาะป่าอันผู้
จุ๊บ
หล่อเหลา ก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
โอ้ยพี่ง้อเก่งจังเลยค่ะ
กลับกระท่อมพี่กันเถอะ
ได้จ้าพี่ง้อค่ะ
ลืมกระบี่คืนนี้
ไปเลยค่ะพี่ง้อค่ะ อ๋อ พี่ง้อค่ะ
ปิดฉากละครต่างชาติต่างภาษาซินเดอเรลล่าและสังทอง ฉบับนักล่าฝันจากบ้าน Academy ซีซั่น3กันแล้วนะครับ งานนี้น้องๆนักล่าฝันตีบทแตกกันทั่วหน้า ถึงขนาดเกจิอาจารย์ด้านการแสดงอย่างครูเป๋อยังต้องซูฮกยกนิ้วให้ และที่สำคัญมีของขวัญสำหรับทีม The Winner ที่ชนะใจแฟนๆ โดยวัดจากความเห็นจากผู้ชมทางบ้านที่ส่งมา และครูเป๋อจะเป็นผู้ประกาศผลด้วยตัวเองในวันพรุ่งนี้ ซึ่งรางวัลคืออะไรนั้นต้องติดตามดูกันต่อไปครับ